ครับพี่น้องครับกลับมาช่วงที่ 2 นะครับของเงิน สี่สิบสี่ ล้านเช็คอีก สี่ ใบนะครับเกี่ยวข้องที่ดินนะครับไปไปมามันมีการพลิกผันอย่างไรนะครับและอะไรเกิดขึ้นบ้างนะพี่ชาวอยู่กับเราที่นี่นะครับเชิญนะพี่ชาว
ครับอย่างที่เมื่อกี้ที่เมื่อช่วงแรกช่วงแรกที่พูดไปแล้วนะครับ
อืม
มีการ โอนที่ดินกันเรียบร้อยแล้ว
โอนแล้วต้องจ่ายไปห้าล้านอืม
ครับแล้วก็มีการจ่ายเช็ค สี่ฉบับฉบับละสิบเอ็ดล้าน
ครับ
จ่ายล่วงหน้า
จ่ายล่วงหน้า
เมื่อจ่ายล่วงหน้าแล้วมีข้อสัญญาที่ที่มันวิจิตรพิสดารอยู่สักนิดหนึ่งคือมีข้อตกลงว่า
อ๋อ มีวิจิตรพิสดารด้วย
นะครับ นะครับ ผู้จะซื้อนี่นะครับ
ครับ
นะครับ จะ ภายในภายในหกเดือนหลังจากที่วันโอนแล้วผู้จะซื้อจะนำตัวเช็คจะนำตั๋วอาวันจากธนาคารมาแลกเช็คทั้งสี่ใบนี้
อืม อืม
นะแสดงว่า ผู้จะซื้อนี่แหละไม่มีเจตนาที่จะให้คุณเอาเช็คเนี่ยไปเข้าบัญชีหรอก
ไปขึ้น อืม
ใช่ไหมไม่งั้นเขาจะเขียนข้อนี้ยังไงมีเงื่อนไขอย่างนี้เสร็จแล้วในขณะเดียวกันก็บอกว่ามีเงื่อนไขต่ออีกนี่แหละเงื่อนไขซ้อนเงื่อนไขอีกต่อหนึ่งที่
ใช่ อืม โอ้โห
นี่คือเรียกว่าผู้ซื้อนี่นะครับ ทนายฝ่ายผู้ซื้อคนที่ร่างสัญญาเนี่ยเขามองเห็นการไกลว่าทุกอย่างมันผิดพลาดได้
อืม
ถ้าธนาคารเกิด
เกิด
ไม่อนุมัติตรงนี้ขึ้นมาไม่ออกตั๋วให้
ครับ
ไม่อาวันให้
อืม
คุณเดือดร้อนแน่ เขาเลยเขียนต่อไปอีกอีกข้อหนึ่งบอกว่าในกรณีที่ไม่สามารถเอาตั๋วอาวันจากธนาคารมาได้
ครับ
นะครับยินดีให้ผู้ขาย
เอาเช็คไป
นะครับ เอาเช็คไปขายต่อ
ขายในตลาด
เขาเรียกว่าขายรถเช็คในท้องตลาดนะ
เอาเรียกขายรถเช็คเพื่อหักดอกเบี้ย
อ่า
ครับ
โดยที่เขาก็แสดงสปิริตเขาบอกว่าเขาจะไม่ให้ผู้ขายเดือดร้อน เขาจะเป็นคนจ่ายดอกเบี้ยให้
อืม อืม
แล้วในความเป็นจริงนะนะครับ พอครบหกเดือน ผู้ซื้อทำไม่ได้จริงๆเพราะธนาคารไม่อนุมัติ
อืม ไม่อนุมัติหมายถึงว่าไอ
ไม่ไม่สามารถออกตั๋วให้ได้ ตั๋วอาวันให้ได้
ไอตั๋วอาวันให้ได้สุดท้ายก็
อ่า
ก็ต้องเอาเช็คไปไป
ผู้ขายก็ต้องต้องทำไงก็
ก็เอาเช็ค
ต้องใช้เงินน่ะอยากได้เงินน่ะ
ใช่
โอนให้เข้าไปแล้วอ่ะ
อืม
ก็ตัดสินใจเอาเช็คไปขึ้นเงินที่ธนาคาร
อืม
ถามว่า เขารู้ไหมผมเชื่อว่าเขาต้องรู้เพราะพูดกันแต่ตอนแสดงก็ไม่มีเงินน่ะ
อืม
ใช่ไหมไม่อนุมัติอ่ะแต่เรื่องอยากจะว่า
ครับ
เขาต้อง มีอะไรสักอย่างยึด เพื่อจะบังคับให้กับผู้สั่งจ่ายเช็คก็คือไปขึ้นเงินให้เช็คถูกปฏิเสธแล้วจะมาดำเนินคดีอาญา
อืม อืมนั่นเป็นขั้นตอนใช่ไหมฮะต้องผ่านการปฏิเสธจากธนาคารก่อนถึงมาดำเนินตามกฎหมาย
ครับอืม ครับ แล้วในที่สุดเขาก็มาฟ้องจริงๆเขาฉลาดนะครับผมเชื่อว่านี่เป็นแผนของยุทธวิธีในการดำเนินคดีของทนายนะครับเช็คสี่ใบเขาไม่ฟ้องเขาไม่ฟ้องพร้อมกันทีเดียวตั้งสี่ใบ
อืม ครับ
เขาฟ้องเป็นสี่คดีเลย
สี่คดีคดีละใบใบละสิบเอ็ดล้าน
มันเป็นเรื่องกดดันใช่ไหมคุณถูกเป็นจำเลยสี่คดีอ่ะกับคุณเป็นจำเลยคดีเดียวเนี่ยมันต่างกันแล้วนะ
อ๋อ อืม
นี่คือเทคนิคการทำงานของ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 ทนาย
ของทนายครับ
ใช่ไหม ทีนี้ว่า ทางออกของ ของฝ่าย ผู้ซื้อ
ครับ
คือผู้สั่งจ่ายเช็ค
ครับ
ทนายเก่งผมยอมรับเพราะว่าทนายเขาวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นเลยในการทำสัญญาซื้อขายที่เขาวางเงื่อนไขนี่แหละครับคือเขาต้องการป้องกันว่า
อืม อืม
ยังไงก็ได้อย่าให้คุณมีความผิดฐานพรบเช็ค
อืม
คือสั่งจ่ายเช็คโดยไม่มีเงิน
ไม่มีเงินนะครับครับ
ใช่ไหม ทีนี้ว่า จริงๆเขาสั่งจ่ายเช็คจริงไม่ปฏิเสธคู่กรณีเวลาขึ้นศาลไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่ได้จ่ายเช็ค
ถูกไหมครับเพราะว่าลายเซ็นมัน
มันชัดเจนอยู่แล้วมีหลักฐานใช่ไหม
มันโชว์อยู่แล้วนะฮะครับอืม
ในชั้นพิจารณาเนี่ยนะครับ
ครับ
โจทก์มันก็ฟ้องว่าจำเลยเนี่ย
อืม
ผู้ซื้อเนี่ย
ครับ
มาทำสัญญาซื้อขาย
ครับ
เอาสัญญาซื้อขายให้ดูแล้วก็เขียนเช็คให้สี่ฉบับ
ครับ
แต่เขามาฟ้องฉบับ แต่นะเสร็จแล้วก็เช็คถูกปฏิเสธการจ่ายเงิน
ครับ
จำฝ่ายผู้ซื้อ ก็ต้องสู้คดีบอกว่าฉันฉันเขียนเช็คให้จริงไม่ได้ปฏิเสธเลยนะ
อืม
เขียนเช็คจริงเพราะมันเห็นชัดๆอ่ะนะนี่นี่ตะเบงไม่ไม่ได้เขียนไปสี่ใบแต่มีเงื่อนไขอยู่อย่างนี้
ครับ ใช่ใช่สี่ใบแน่นอนครับ อืม
ใช่ไหม คือฝ่ายผู้ซื้อผู้ซื้อนี่แหละครับต้องเขาพิสูจน์ให้เห็นให้ศาลเห็นว่าที่เขาเขียนเช็คไปสี่ใบนั่นนะครับ
อืม
ไม่มีเจตนาที่จะให้ผู้ขายนะครับเอาเช็คนั้นไปขึ้นเงินหรอก เพราะมีเงื่อนไขบอกว่าเมื่อครบกำหนดหกเดือนตามสัญญาแล้ว
ครับ
เขาถึงจะ ให้ธนาคารเนี่ยออกตั๋วอาวัลให้
อืมนั่นคือ
เพื่อมาแลกเปลี่ยนสี่ใบนี้ไปก็แสดงว่าไม่มีเจตนาที่จะให้เอาเช็คนั้นไปขึ้นเงิน
ครับ อืม
ใช่ไหมแล้วในทางปฏิบัติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็พิสูจน์ได้จริงๆเพราะว่า ผู้ขาย ไม่ได้เอาเช็คไปขึ้นเงินทันทีเมื่อครบกำหนดไปขึ้นเงินหลังจากครบกำหนดตั้งหกเดือนเจ็ดเดือนแล้ว ผ่านไปตั้งผ่านไปแล้ว
อืม อืม
มาตัดสินใจทีหลัง
ครับ
หลังจากที่ว่า ไปขายใครก็ไม่มีใครซื้อ
อ๋อไปไปขายก่อนไม่มีใครซื้อตัดสินใจจะไปขึ้นเงินเพื่อจะเอาก็เรียกว่าเอกสารเหล่านี้เนี่ยมาดำเนินคดี
ก็ นี่มันเป็นเหตุผลอันหนึ่งที่ทำให้เห็นได้ชัดว่า ผู้ขายเองก็รู้
อืม
ว่าผู้ซื้อนี่แหละที่เขียนเช็คให้เนี่ยเช็คทั้งสี่ใบนั่นน่ะไม่ได้เขียนให้เพื่อที่คุณจะไปไว้ขึ้นเงินหรอก
อืม
ทีนี้ประเด็นว่า
เออประเด็นมันยังไงพี่
คิดแล้วเขียนทำไม เขียนแค่นั้นมันมีความหมายยังไงเช็คใบนั้นถ้างั้นเช็คนั้นจะมีความหมายยังไง
อืม
ถ้าเขียนไว้ไม่เขียนให้คุณโดยที่ไม่ให้คุณไปขึ้นเงิน
คือคือบางคนอย่างแหม มันเขียนกระดาษมาพี่น้องเงินกระดาษใบเล็กๆเนี่ยตั้งสิบเอ็ดล้าน พอเห็นตัวเลขในเช็คบางทีไม่ค่อยจะ รายละเอียด ไอ้เรียกเงื่อนไขเนี่ยในสัญญาเนี่ยบางที ไม่ค่อยจะเช็คให้ดี
ทีนี้ว่า ตรงนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้ศาลเนี่ยมาวินิจฉัยว่า
อ๋อ
จะพิพากษายังไง
อืม
ศาลเห็นชัดเลยศาลชี้ชัดเลยในคดีนี้ศาลบอกว่า
ครับ
ดูจาก คำเบิกพยานทั้งของฝ่ายโจทก์และของฝ่ายจำเลยคือของขผู้ขายและผู้ซื้อ
ครับ ครับ
สอดคล้องกันว่า นะครับ ผู้ซื้อ ตั้งใจจะเขียนเช็คให้
อืม
กับผู้ขายทั้งสี่ฉบับ
อือฮึ
นะ
ครับ
เพื่อเป็นหลักฐานว่าครบกำหนดหกเดือนแล้วตามสัญญาแล้วจะเอา
ครับ
ตั๋ว อาวันจากธนาคารมาเปลี่ยน
อืม
นั่นแสดงให้เห็นว่าผู้ขายผู้ซื้อ
ผู้ซื้ออ่ะ
ไม่มีเจตนาที่จะจ่ายเช็คนั้นเพื่อชำระหนี้
อืม
เมื่อไม่มีเจตนาที่จะจ่ายเช็คให้มีการชำระหนี้ สอดคล้องกับอีกจุดหนึ่งที่บอกว่า ถ้าผู้ ซื้อไม่สามารถทำตามสัญญาได้ก็ให้ผู้ผู้ขายเอาเช็คไปขาย
ครับ ไปขาย
แต่ผู้ขายก็เอาเช็คไปขายแล้วขายไม่ได้จริงๆไม่มีใครซื้อนั่นยิ่งยิ่งสนับสนุนให้เห็นชัดเลยว่า
ครับ
ผู้ออกเช็คคือผู้ซื้อนี่ไม่มีเจตนาที่จะให้เอาเช็คนั้นไปเข้าบัญชีเลย
อืม ทีนี้รูปแบบแล้วออกมาไง
ทีนี้ทีนี้ว่า แล้วถ้าอย่างนั้นจะเรียกว่าเช็คทั้งสี่ฉบับนี้ เขียนไปเพื่ออะไร
อืม
ศาลบอกว่าที่เขียนไปนั้นคือ
อืม
เป็นการค้ำประกันเท่านั้นเอง
เป็นแค่เช็คค้ำประกัน
อืมตามสัญญานี้อืม
สี่สิบสี่ล้าน ครับ
เพราะนั้นเมื่อเป็นเช็คค้ำประกัน เรื่องการค้ำประกันเป็นคดีแพ่ง
โอ้ประกัน
ผิดทางแพ่ง
ผิดทางแพ่ง
ไม่ได้ผิดทางอาญา เพราะนั้นศาลจึงวินิจฉัยว่าเมื่อเป็นเช็คค้ำประกัน
ครับ
จึงไม่มีความผิดฐานมีเจตนาที่ออกเช็คไม่มีการใช้เงินตามเช็คนี้
อืม
ศาลจึงพิพากษายกฟ้อง
ยกฟ้องเลยนะครับ
ทั้งสี่ฉบับเลย
สี่ฉบับ สี่สิบสี่ล้าน ใบละ สิบเอ็ดล้าน
ยกฟ้องฉบับแรก
อ๋อ ฉบับแรก
แต่อีกสามฉบับเขาฟ้องเป็นเป็นสี่คดีใช่ไหม
อ๋อ
ผู้ซื้อเนี่ยครับถอนหมดเลยถอนฟ้องหมดเลย
ถอนฟ้องด้วย
อืมเพราะว่าสืบไปก็ไม่มีประโยชน์เหนื่อย
แล้วตกลงก็ต้องเสียที่ดินไปแค่เงินแค่ห้าล้าน
แล้ว ก็ตอนนี้ก็ต้องไปฟ้องคดีแพ่งนะ
อ๋อ ต้องไปต่อสู้ที่คดีแพ่งอีก
อ่าต้องไปฟ้องอีกยาว
โอ้โห อีกยาวเลยใช่ไหมฮะแม่
ครับ ทีนี้คุณเสียเปรียบอ่ะ คุณโอนไปให้เขาไปแล้ว
ใช่ โฉนดตัวจริงไปอยู่ที่นู่นแล้ว
เราก็ไม่รู้ว่าโฉนดตัวจริงนั้น ผู้ซื้อเมื่อเขาดิ้นรนไม่ไม่หลุดเขาอาจจะไปจำนองใครก็ได้
อืม
ช่วงนี้
ใช่ไหมฮะ
ถ้าคุณไม่ไปอายัดไว้ก่อนนะ
อ๋อ มันก็เรียกว่าเป็นห่วงโซ่ไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ หรือเขาไปขายต่อเสีย
อืม ก็ไม่รู้อีก
ใช่ไหมเพราะ
อืม
คนอื่นเขาไม่รู้ในคดีนี้มันไปประกาศลงหนังสือพิมพ์นี่
ใช่ไหม
มันเขาเห็นราคาดีเขาก็ซื้อ
อืม ตรงนี้เนี่ยอย่างคดีแบบนี้เนี่ย พี่เชาพอจะแนะนำหรือว่า ตักเตือนเป็นอุทาหรณ์
คือคือ ในการซื้อขายที่ดินเนี่ยนะครับถ้าเราเป็นเจ้าของที่ดินถ้าในกรณีอย่างนี้นะครับ
ครับ อืม
ดีที่สุดนะหนึ่ง เราจะไม่โอนเด็ดขาดจนกว่าเขาจะชำระนี้ครบเขาจะชำระ นานเท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งเราก็ทำสัญญาเลยว่าเราจะชำเราจะโอนให้เขากรรมสิทธิ์ให้เขาต่อเมื่อเขาชำระครบตามสัญญาว่าอาจจะเป็นถึงปีสองปีสามปี
อ๋อ ครับ อืมอืม
ระหว่างนั้นให้คุณผ่อนชำระมาแต่ละงวดแต่ละงวด
ครับครับ
นี่คือผ่อนชำระ
ครับ
นะใช่ไหม เงินที่คุณรับก้อนแรกในกรณีผ่อนชำระเนี่ยครับ
อืม ครับ
ไม่ใช่มัดจำนะครับ
อืม
บางคนจะเข้าใจผิดว่ามัดจำไม่ใช่นะครับชำระงวดแรกแล้วก็งวดต่อไปงวดต่อไปนะครับนี่วางประกันว่าสัญญานี้เกิดขึ้นแล้วส่วนวางมัดจำนี่นะครับหมายความว่า
ครับ อืม
ฉันรับเงินคุณห้าพันห้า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 ล้านพูดง่ายๆ
ครับ อ่าห้าล้านอ่ะ
อีกสี่สิบสี่ล้าน นะครับให้คุณผ่อนชำผ่อนชำระผ่อนชำระผมจนเสร็จ
จนเสร็จก็ต้องร่างสัญญาให้มันชัดเจน
แล้วถึงจะไปโอนครับ
นะครับถึงจะไปโอน
อ่า
นะครับไม่เช่นนั้นแล้วนะครับลวกๆอย่างเงี้ยแหมอะไรเขาเรียกว่าอะไรสนิทกัน
ครับ
นะเชื่อถือกันนะฮะแต่พอมันมีการพลิกผันเกิดขึ้นไม่รู้จะทำมันยังไง
แล้วกรณีนี้นะครับ ผู้ขายคุณสังเกตดูดิขายที่ มูลค่าทั้งสี่สิบเก้าล้าน
อืม
เราผู้เป็นเจ้าของเนี่ยครับต้องพึ่งทนายจริงๆถึงจะถูก
ครับถูกไหม
ถึงจะรอบคอบ
อืม
ใช่คุณอาจจะว่าไว้เนื้อเชื่อใจก็ได้แต่คุณต้องมีวิธีป้องกันการผิดพลาด
ใช่
คุณต้องทำยังไง
อืม
เพราะมีทนายเท่านั้นที่จะช่วยคุณได้ก็คือทนายกระซิบไม่ให้เซ็นสัญญาแน่นอนถ้าผมเป็นผมถ้าผมเป็น
ครับ อืม
ทนายให้กับฝ่ายผู้ขายนะครับ ผมไม่ให้เซ็นหรอกครับสัญญาที่ผม
ใช่ไหมครับ แหมพี่น้องอย่างที่บอกนะ
เราต้องแก้
การเกรงอกเกรงใจกันนะบางทีนะ
ใช่
หลายอย่างบางทีมันก็นำมาสู่นะครับการมีปัญหาในภายหลังได้
เราเกรง
ว่าไปตามเนื้อผ้าดีกว่านะฮะสบายใจดี
เราเกรงใจได้แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องป้องกันเป็น
อืม แหมมีมีคนเคยพูดคำนี้ว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะ
พูดตรงๆ เอาจริงๆ
<laughs> นะครับ
ครับเป็นอย่างนี้เยอะ
ใช่ไหม เออ
เราเจอบ่อยนะครับคดีอย่างนี้
อืมนะครับก็อย่างน้อยพี่น้องได้เห็นแล้วว่าอันนี้พี่พี่ชาวจบแล้วใช่
ครับ ครับ
โอเค เป็นอุทาหรณ์พี่น้องครับเพราะนั้น จะซื้อขายอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับอาจมีเงินค้างชำระก็ต้องเขียนให้ชัดเจน
ครับ
นะครับจะกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านก็แล้วแต่นะครับตรวจเช็คให้ดีและที่สำคัญนะครับแหมอย่าขี้เหนียวพี่น้องครับ ว่าจ้างทนาย
ครับ
นะครับที่มีฝีมือนะครับในการที่จะเข้ามาดูแลเรื่องสัญญานะครับอย่าตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับบางครั้งเราไม่ได้รู้ลึกในเรื่องกฎหมายต่างๆและสุดท้ายเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นแหมถึงจะเป็นเครือญาติเป็นพี่น้องกันถ้าว่าไปตามกฎหมายแล้วก็ลำบากใจ ใช่ไหมครับ จริงๆก็มีอีกเยอะนะฮะเกี่ยวคดีต่างๆพวกนี้นะฮะนะวันนี้พี่เชามีโอกาสที่นำมาแบ่งปันและมาแชร์ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นสั้นๆนะครับพี่น้องแต่เชื่อว่าก็เป็นประโยชน์เป็นพระพรพี่น้องคนหนึ่งคนใดพี่น้องครับที่กำลังอยู่ในความทุกข์ยากลำบากเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีหรือคดีรูปแบบใดพี่น้องครับ เมลเข้ามาก็ได้นะฮะเมลเข้ามาหรือว่าพิมพ์ที่ Facebook ก็ได้ถ้าเกิดเจอผมนะครับที่อยากให้เรามีโอกาสที่จะแชร์หรือแบ่งปันนะครับสิ่งที่คุณกำลังมีปัญหาอยู่เรายินดีนำมาเอาหัวข้อนั้นมาใช้เป็นหัวข้อในรายการนะครับเพื่อให้พี่ชาวมีโอกาสที่จะค้นคว้าและนำมาแบ่งปันกันต่อไปนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ชาวมากครับพี่ชาวครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นะครับที่มีโอกาสมาแชร์แบ่งปันวันนี้พี่น้องครับกลับมาพบกับรายการกฎหมายที่เราควรรู้ได้ใหม่ในตอนต่อไปครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ผมกับพี่ชาวต้องขอลาไปก่อนครับพี่ชัยพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ